วันนี้เราก็เคลือบแก้วเสร็จแล้วนะคะ มารับรถร้านเคลือบแก้วค่ะ เคลือบแก้วแบบเต็มระบบนะคะทำในห้องได้มาตรฐานนะคะ ตัวนี้เป็นห้องอบนะคะทำเคลือบเสร็จเราก็อบเรามาดูความเงาของรถกันนะคะแมลงวันเกาะนี่ก็ลื่นล้มได้เลยนะคะ ล้มหัวแตกเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดอยากเคลือบแก้วเงาๆแบบนี้ก็จ้างลูกปัดได้เลยนะคะ รถสีขาวเคลือบแก้วไปก็จะจะดูแลรักษาง่ายขึ้นเนาะปัดมีบริการทำเคลือบแก้วด้วยนะคะคันนี้ทำเคลือบแก้วทำพ่นกันสนิมนะคะแต่งหล่อทั้งภายในและภายนอกเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเซลล์ลูกปัดมิตซูสายเปย์เช่นเดิมนะคะ วันนี้ไม่ได้ไปเปย์ที่ไหนนะคะ วันนี้เปย์กันที่โชว์รูมนั่นเองนะคะ ลูกค้ามารับรถเองนะคะ มาจากจังหวัดสระแก้วค่ะ อรัญญประเทศนะคะ ลูกค้าก็ติดตามลูกปัดมาจากหลากหลายช่องทางนะคะ ก็เลยได้มาเป็นลูกค้ากันนะคะ คันนี้มาดูเลยว่าลูกปัดแต่งอะไรบ้าง คันนี้ก็ตอนแรกลูกค้าจะแต่งแบบเบาๆทำไปทำมาไม่เบาแล้วค่ะ ทำไปทำมาก็เต็มเหมือนเดิม เพราะว่าไหนๆเราก็แต่งแล้วแต่งออกจากลูกปัดไปให้ให้เสร็จให้สวยเลยนะคะ ว่าจะได้เอาไปใช้งานไม่ต้องไปเสียเวลาแต่งเพิ่มอีกนะคะ คันนี้เราก็มาพร้อมกับชุดกันชนหน้า เค ที ซี หล่อๆแบบนี้ไปเลยนะคะ พร้อมกับไฟสปอตไลท์กลมคู่หน้านะคะ แล้วก็คันนี้มีพิเศษยังไง คันนี้ลูกปัดทำพ่นกันสนิมด้านล่างมานะคะ พ่นกันสนิมให้ลูกค้ามาเรียบร้อยพ่นกันสนิมข้อดีคือตัวเนี้ยพ่นทุกชิ้นส่วนที่เป็นเหล็กอยู่ด้านล่าง เหมาะสำหรับลูกค้าที่ลุยจริงๆ ลุยเข้าสวนเข้าไร่ที่มีเจอดินโคลนหรือลูกค้าที่อยู่โซภาคทะเลอะค่ะ น้ำกร่อยน้ำเค็มนะคะ แนะนำให้พ่นกันสนิมเพิ่มไปแบบนี้นะคะ ตัวนี้พ่นกันสนิมหนึ่งครั้งอยู่ได้ประมาณ ห้า ปีเลยนะคะ เราก็จะมีการ maintenance ดูแลเรื่อยๆ ถ้าเกิดว่าลูกค้าทำกับลูกปัดเนี่ยแล้วบังเอิญอยู่ต่างจังหวัด แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เข้ามากรุงเทพก็ให้ลูกปัดเข้ามาดูแลในเรื่องของพ่นกันสนิมด้านล่างเพิ่มเติมให้ได้นะคะ เพราะเรามีการรับประกันให้ลูกค้าเนาะทำเถอะค่ะพ่นกันสนิมปัดว่าด้านล่างเนี่ยเรามองไม่เห็นนะมันอยู่ข้างล่างเราก็ทำให้เรียบร้อยจากลูกปัดไปเลย แล้วที่สำคัญคันนี้นะคะ เงาตาแตกค่ะ เงาตาแตก เพราะว่าเราทำเคลือบแก้วให้ลูกค้าด้วย เคลือบแก้วลูกปัดไม่ได้ทำเคลือบแก้วแบบที่เอาเอาเอาอะไรมาละเลงนะคะ ลูกปัดทำเคลือบแก้วแบบเต็มระบบให้ลูกค้านะคะ คือมีการเคลียร์พื้นผิวก่อน เราทำพื้นผิวเนี่ย หลายค่อนข้างหลายขั้นตอนเพราะว่าลูกปัดเคยอยู่ร้านเคลือบแก้วมาก่อนเคยทำเคลือบแก้วเคยอยู่กับบริษัทเกี่ยวกับทำเคลือบแก้วมาก่อนก็ค่อนข้างจะใส่ใจแล้วก็ค่อนข้างจะหาร้านที่ดีที่สุดให้ลูกค้าแล้วก็ราคาไม่แพงนะคะตัวนี้ขั้นตอนการทำเนี่ยเราจะมีการเคลียร์ผิวก่อนแต่บังเอิญรถเราเป็นรถป้ายแดงที่ยังไม่ผ่านการใช้งานมาผิวก็เลยไม่ต้องการเคลียร์อะไรมากรอบแรกเราก็จะลงขัดขัดผิวให้ผิวเรียบเนียนผิวรถนะคะมันจะมีแบบถ้าเกิดเราไม่มีการขัดหรือไม่มีการเคลือบแก้วเวลาเราลูบไปอย่างเงี้ยนะคะมันจะมีความสากมันจะมีเม็ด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 ลูกค้าลองลองลูบรถรถตัวเองดูมันจะเป็นเม็ดเม็ดแต่ว่าเมื่อไหร่ที่เราทำเคลือบแก้วเนี่ยเราจะปั่นปั่นปั่นสีรถให้ให้ผิวเนี่ยเรียบแล้วก็เสร็จแล้วเราก็ลงน้ำยาเคลือบแก้วลงไปเราทำให้น้ำยาเคลือบแก้วเนี่ยมันเงานะคะเงาแล้วเราก็อบพอเราลงน้ำยาเคลือบแก้วเนี่ยระดับ เก้า เอช นะคะพอลงปุ๊บแล้วเราก็เอารถเข้าไปอบในห้องอบนะคะได้มาตรฐานรถก็จะทำให้เงาขึ้นแล้วข้อดีของการเคลือบแก้วคือหนึ่งเลยดูแลผิวรถให้ลูกค้านะคะเป็นเงาแบบนี้ warranty ตัวนี้ค่ะอยู่ได้สามปีนะคะเคลือบแก้วครั้งหนึ่งก็คือรถจะเงาแบบนี้ถ้าเราดูแลดีหมายความว่าสักหกเดือนลูกปัดให้แนะนำการ maintenance สักหนึ่งครั้งนะคะเข้า maintenance เคลือบแก้วได้เรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะก็จะทำให้อ่าดีขึ้นแต่ถ้าเกิดเป็นรถสีดำอย่างเงี้ยค่ะเวลาเราเคลือบแก้วเราจะเห็นความแตกต่างเยอะแต่ถ้าเป็นสีขาวก็ทำให้รถเงาขึ้นเนี่ยถ้าเราเอาไฟส่องนะคะเราจะเห็นพวกรถมันจะเป็นแบบวงวงวงนะถ้าเป็นสีดำนะแต่เป็นสีขาวอ่ะก็ก็จะไม่เห็นนะคะอ่าประมาณนี้แล้วคันนี้ลูกปัดใส่เป็นยางปกติเราไม่ค่อยได้ใส่ยาง อาร์ ที กันคันนี้ลูกปัดใส่เป็นยาง อาร์ ที สองหกห้าทับเจ็ดห้า อาร์ สิบหก นะคะยาง อาร์ ที ก็ข้อดีของเขาก็คือวิ่งได้สองถนนสองแบบนะคะแบบถนนเรียบกับแบบถนนตะกุยทางทางในสวนอะไรเงี้ยค่ะมาพร้อมกับ roll bar นะคะคันนี้ไม่พอค่ะคันนี้ลูกค้าใส่เป็นกล่องใส่ของ Carry Boy ด้านหลังแบบนี้เลยสำหรับพี่ๆที่ต้องการเก็บของเก็บเครื่องมือนะคะเวลาที่เราอ่าคันนี้แจ้งก่อนว่าลูกค้าท่านนี้ทำธุรกิจเกี่ยวกับรับเหมาอันนี้ลูกค้าอาจจะต้องเอาใส่เครื่องมือในการทำก่อสร้างในการทำรับเหมาในการเครื่องมือของช่างอะค่ะใส่ไว้ในนี้แล้วมีกุญแจล็อกเรียบร้อยนะคะเก็บงานเรียบร้อยคันนี้ขอแต่งแบบ clean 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 หล่อๆคือมันหล่อมากหล่อจริงๆไม่พอค่ะด้านในเราทำอะไรบ้างเดี๋ยวฝั่งนี้ก่อนเลยฝั่งนี้ ลูกค้าขอมาว่าเดี๋ยวให้คุณแฟนนั่งฝั่งนี้นะคะขอเป็นที่ใส่กระจกมีมีที่แต่งหน้าโดยปกติตัวนี้ไม่มีนะคะลูกปัดจัดให้นะคะอะไรที่ลูกค้าขอลูกปัดก็ให้หมดแหละอะไรที่ให้ได้ก็ให้คันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวไปฝั่งนู้นนะคะติดเป็นพวงมาลัยไททันได้สีส้มนะคะนี่เลยใส่พวงมาลัยแบบนี้นะคะแล้วก็เปลี่ยนหน้าจอ touch screen มาแล้วก็ตัวนี้ไม่พอใส่ paddle shift ด้วยนะคะ paddle shift แบบนี้แล้วก็ใส่เป็นกุญแจรีโมทให้ด้วยนะคะประมาณนี้คันนี้เกียร์ออโต้นะคะโอเค คร่าวๆซื้อรถกับลูกปัดนะคะลูกปัดดูแลตั้งแต่ผิวผิวรถนะคะด้านบนยันด้านล่างนะคะด้านในด้านนอกดูแลหมดเลยนะคะพี่ๆท่านไหนนะคะสนใจรถมิตซูบิชิทุกรุ่นนะคะโทรหาลูกปัดได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สี่ หนึ่งสี่ห้าเจ็ดหก ค่ะ ลูกปัดอยู่โชว์รูมที่นี่นั่นเองนะคะมิตซูเซโคย่าสาขารามอินทราติดกับห้างแฟชั่นไอแลนด์เลยนะคะสังจุดสังเกตง่ายๆก็คือเจอแฟชั่นแล้วก็ผ่านมานิดหนึ่งก็จะเจอโชว์รูมแล้วนะคะ ก่อนไปวันนี้ฝากติดตามคลิปลูกปัดไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ลูกปัดได้ มีกำลังใจทำงานในคลิปต่อๆไปนะคะ วันนี้ขออนุญาตไปส่งก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
Wake up, no sunlight, so cold, sleepless nights, so tired, my eyes fight, they just wanna close back up tight. Get up, hoodie on, hard work at the crack of dawn. This life ain't for the weak ones, no, this life pure, only for the strong. Feeling slow, shake it.